นะครับ หมู่แรกแหกหมานของเช้านี้เลย สาธุ เป็นจั่งบุญจั่งทาน มาฮอดกับพ้อโลดพี่น้องเอ้ย ดอกเพิ่น อันแมงกินนูนกินเพิ่น มันงามโพด ขึ้นก็มานำกันสี่คนทั้งเบิดนะครับ มีอ่า สาวเล็กมักเลาะ กะแฟนเพิ่นนะครับ แล้วก็อ้วนเตี้ยพาตะลุย แมงจีนูนกินเพิ่นครับ เสียดายเนาะ อืม ตัวจูมก็มี สะออนบ่พี่น้อง อืม ฟังฟัง ป๊าด ดอกแม่พญาเพิ่นไหม นี่ ป๊าดโธ่ สิมันขี้ร้าย แล้วคันเห็ดหม่องใดงามมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง สิมีแมงมาดูดนี่ ป๊าด ขา อืมจะเสียดายเลย แล้วเจอกันในวันที่สายไป เอาคือเก่า ให้บอกมันหายาก บ่มีบุญบ่ได้กินเลยพี่น้อง งัดแล้ว มันขี้ลายก็เลย นี่เอาเลย ขาเพิ่นแหม พี่ดอกหนึ่ง อึ๊บ เก้ยปวกกิน นี่ครับผลงานเห็ดหมู่นี่ กะงามอยู่ <laughs> งามอยู่แบบใด กับใครก็บ่บ่ได้เนาะหมู่แรกมาฮอดจอดรถก็พ้อโลด ม่วนครับผม ป๊าดยอดผักติ๋วไหมครับ ยอดผักติ๋วเด้ไปซุปไปหยังก็ได้เดะนี่ครับ งามแรงเห็นบ่ เต็มเลย เก็บเอาก่อนครับ ใส่แกงเห็ดเอาไปซุปจั่งซี้นะ โอ้ยเก็บส้มก่อน เอ้อหมานแล้วล่ะ ได้แกงแล้วล่ะ ไปต้มแล้วก็ซุปพี่น้องเอ้ยว่าซั้นก็ซุปสดสดซุปสดสดแบบจั่งใดเข้าใจบ่ อ่า เอาวุ้นเส้นมาแม่นบ่ ก็มาป่นปลา ก็เด็ดอันนี้ลงก็ลวกวุ้นเส้นใส่ แซ่บคือกันครับ เอ้า โอ๊ย <laughs> ยางอันนี้ว่าแต่เลือดเจ้าของออก โอ้ย จะแม่นงาม อืม อืม มันรอบรุ่นผู้ใดมาเก็บแฮ่งแต่สิงามอีกเด้อบัด เพราะผมเก็บแล้วมันแตกยอดออกไปนะ พู้น นี่อีกขอนหนึ่ง บังคับนี่ รสชาติสิส้มๆขมๆ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ หรือว่าสิเอาไป คันได้หลายก็พอแกงเนาะ นี่ก็ส้มติ้วคือกันตัวนี้ เนาะติ้ว พี่น้อง บ่รู้ว่ามันออกหลายหรือน้อย หม้องนี้น่ะ เป็นหม้องที่ว่าแม่เจ้ยเก็บที่ว่า อ่า ปี ปีก่อนยายจาเมกามานำนะ แล้วทีนี้บ่าวคอมน่ะ ปีกายมาหาบ่เห็น ปีนี้มาพี่น้อง โอ้ย กำลังทางขึ้น โอ้ย พี่น้อง จักหลายจักน้อยเด้อปีนี้ เห็นบ่ครับ มาเด้อแม่เจ้ยเอ้ย แม่เจ้ย เบิ่งเด้อ บ่าวคอมขออนุญาตเคลียร์หาเบิ่งก่อนมันมี มันคือสิออกส่ำนี้ เพราะแม่เจ้ยเก็บนั่นได้สองกะตาพู้น ดอกทางมันบ่ บ่แม่นดอกออกส่ำนี้ ละ พ้อส่ำนี้อีหลีบัดนี้ แต่ว่าแม่เจ้ยพ้อปีกายมันออกเต็มเบิดเลยเดะ ปีก่อนแหม ขาตั้งกล้องเพิ่นอยู่กระเป๋าเด้อ ของัดก่อน อือ อื่นพ้นนำก้นแท้พี่น้องเอ้ย ตายข้อย มีเขียด เขียดน้อยตัวบักใหญ่ ตาย นอนบ่หลับอีกแล้วคือ <laughs> มาพ้อดอกทางแบบแบบนี้ จังแท้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ เบิ่งเด้อ ให้จกเบิ่งก่อน ก็บ่มีเดะล่ะพี่น้อง ก็มีส่ำนี้อีหลี ตายนอนบ่หลับเลยคือ อืม มันสิออกมานี่ล่ะมื้ออื่น อืม เป็นหยังอีกพี่น้อง บาปข้อยแท้น้อ มันยังอีกล่ะนี่ โอ้ย พ่ออีแม่สาธุ เจือกเผือกทั่วป่าทั่วดินทั่วแผ่นปฐพี โอ้ย โอ้ย สะออน โอ้ย แมว อย่าสั่นเถอะ มันมีจักดอก โอ้ย โอ้ย ส่องอีกก่อน มันก็มีส่ำนี้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง เอ้ย โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย จูขวัญเด้อ คนแฮงบ่มาบัดนี้ โอ้ย งาม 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 โอ้ย งาม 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 มืดแฮงพี่น้อง โอ้ย พ่ออีแม่ โอ้ย โอ้ย อย่าสั่น <laughs> บอกว่าอย่าสั่น โอ้ย โอ้ย พ่อกูเอ้ย แม่ข้อยเอ้ย อุ้ย อุ้ย วาย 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 มันเห็ดปวกกระตอกกระแตะเลย พี่น้อง <laughs> บ่าวคอมหาเห็ดบ่พ้อ เอาอันเสียมเคลียร์บัดนี้ก็เลยย่างหลบมา ว่าแม่นเพิ่นบ่ออก หม่องเคยเก็บนะครับ นั่น เห็นบ่ เพิ่นกำลังรูดินขึ้น ถ้าเห็ดบ่ทันโผล่ บ่าวคอมบ่เห็น เห็นมาเห็นตัวนี้ว่าหั่น ก็เลย อ๋อ ออกอยู่เว้ย ไม้ลับครับ ปาด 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 เฮ็ดได้แล้วบัดพี่น้อง มันจักออกหลายหรือออกน้อยดอก อืม อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย พอเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ นี่ พาด เห็นบ่ โอ้ย เหลือใจ แม่นหยังล่ะนี่ครับ ปื๊ด พี่น้อง คุณก็แม่น เห็นบ่ นี่ สั่น ทางเทิงก็แม่นอีกสามสี่หย่อมทางพุ่น มาครับ เริ่มงัดกันเลย เห็ดหมู่นี้ปีกายบ่ออกเลยครับ อันไฟไหม้เพิ่น เอาคือหัก เดี๋ยวเรียงกระตากันแป๊บนึง งามบ่ สุดยอดครับ มันออกในคันแท้ครับ ใส่กระต่ายเลยดีกว่า บ่ว่างดอก เดี๋ยวสิมีดราม่า ห้ามดราม่าเด้อพี่น้อง ข้อยเมื่อยอยู่ ดราม่ามาดราม่ากลับครับ หม่องใดไปเคยเก็บจั่งซี้นะ คันแม่นมาเมื่อคืนนั่นได้เบิดซุหม่อง เขาเก็บไปหว่าง หว่างแจ้งนี่ล่ะคือ เราเก็บไปแตกหมุนเบิด มาครับมาเก็บนำกัน โอ้ย ม่วนคักพี่น้องเอ้ย นั่งรถไฟเจ็ดร้อยกว่ากิโลเพื่อจะมาเก็บเห็ดปวก คุ้มบ่ คุ้มพี่น้อง เพราะว่าคือเห็ดเจ้าของจั่งใดก็ท่าเจ้าของหั้นนะ นี่ อะ อะไรที่เป็นของเราเขาก็รอเรานั่นแหละ แต่ว่าอันตัวที่ว่าเขาเก็บนั่นมัน มันอยู่ใกล้บ้าน คือซุปีน่ะบ่าวคอมเก็บ แต่ปีนี้บ่ได้เก็บ <laughs> เขาเก็บไปแล้ว อันนี้เห็ดหน้างัวข้างกัน อันนี้เห็ดหน้างัวแบบนี้สิออกขมๆแหน่น้อยหนึ่งครับ แต่ก็เอาคือเก่า กินแซ่บคือเก่า อิหยังอันนี้ โอ้ย กำลังสิเกิดตัวนี้ ปีหน้าออกหลายหลายกว่านี้เด้อ เห็ดกำลังโผล่เมื่อคืน เบิดซุ เกือบเบิดซุหม้อง แต่หม้องบ่ทันออกก็มีครับ ดอกนี้เกือบสับพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ เพิ่นแห้งเพิ่นก็แดงแล้ว อุ้ย หม้องใดก็ซัดถึงทีบเลยล่ะ คิดว่าเดะ สิบโมงบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินเฉาก๊วยสองขวด หิวข้าวแล้วล่ะ ไปหากินก๋วยเตี๋ยวเอาครับ ข้าแต่ไปนำหาเห็ดหม้องเคยเก็บไปหาก็มีแต่รอยเขา ก็เลยขึ้นมาซะ อึ๊บ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิมาใหม่ คิดว่า สะออนบ่ครับเบิ่งแหน่ เฮ้ย คันแม่นเพิ่นใหญ่เนาะก็สิได้เกือบครึ่งตาไปพู้นล่ะคือ นี่ ไปครับ ไปลุ้นหมู่ต่อไป ฮ้อนแรง แบตโทรศัพท์ก็สิเบิด โอ้พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ปาดโธ่ ปาดพี่น้อง อืม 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 นี่ ป๊าด เบิ่งเด้อ อึบ ขอฟ้อนได้บ่ ขอฟ้อนก่อนเก็บได้บ่ ป๊าด หม่องนี้บ่าวคอมเก็บสี่ปีซ้อนไม่มีใครมาเก็บนะ อันนี้คือที่ประจำที่เก่าที่เดิม โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขอฟ้อนซะอีกก่อน อื้อ ข้อยปีบแล้วได้บ่หั้นนี่ หั้นข้อยบ่ถ่ายซื่อๆ อื้อ ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง ว้าว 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 ทางใต้อีก ทางใต้อีก ทางใต้อีกพี่น้อง ปีกายดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ ปีกายออก ปีกายออกอยู่นี่ ประมาณสิบดอก ปีนี้บัดนี้ ป๊าด พี่น้อง งามแฮง โอ้ my god คันแม่นเมื่อคืนบ่าวคอมมาป่านี่ผู้เดียวนะ โอ้ย ข้อยคือสิบ่มีหม้องใส่เมือเอาดอกคือ เห็ดกำลังโผล่มื้อนี้ โอ้ย สะออนเด้ สมน้ำหน้าผู้ใดผู้บ่ได้มาเก็บ <coughs> สมน้ำหน้าผู้บ่ได้มาเก็บ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย มันสิ มันสิออกลามไปพู้น แต่ว่าหั้งให้เก็บก่อนซะก่อนหม้องนี้ โอ้ย อ้าย จะเป็นงามหม้องนี้พู้น มาเลย พับเพียบใส่ซะก่อน ขายาวอยู่เลย เห็ดหม้องนี้ เคยเก็บมันขายาว โอ๊ย ตัว โพงปลวกมันตื่นขึ้นบ่ ใส่กระตาก่อน ดินก็แห้งพี่น้อง สวย รุ่นเข็มมดก็มีพี่น้อง มันไปเยอะพี่น้อง เอ้ย มันได้เห็นล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันได้ซูนล่ะ หากเพิ่นอยู่บ่เลิก จกออกก็ได้ ตลกอีกละ เบิ่งดอกนี้งาม ขายาวได้คิดว่า สวดสวด เออ น่ะ เห็นบ่ คันดอกอ้วนขาสิยาว ดอกนี้ก็ตื้นๆ โพงปลวกคือตื้นแท้ปีนี้ ปีหน้าสิเอาดินมาถมใส่จักสิบคุให้มันดีด ดอกมันเหยียดมันใหญ่ขึ้น ทางอื่นเขาบ่ได้เก็บเด้ มีแต่ซุมของข่อยนี่แหละได้เก็บ คันแม่นปีนี้บ่าวคอมบ่ได้ลงกรุงเทพนะ บ่มีไผได้เก็บนำดอกเห็ดป่านี่ นี่ สวย พอบอกแล้วว่ามันสิออกมาข้างใน ก็ด้วยความที่เป็นเจ้าของเห็ดเนาะ บอกมันออกหม้องใดก็ได้ พวกนี้เก็บสี่ปีซ้อนห้าปีซ้อนแล้วนะ ก็เลยฮู้ว่ามันออกไปทางใดแหน่ แล้วก็มันสิออกไปในคันแท้ตัวน่ะ คันเขาบ่ทันเก็บเด้ เอื้อ ตาย ไปเด้อ จะแม่นแท้ ฮึบ ฮึบ แม่น ปกติมันสิออกย้ายมานี่แม่นเบิดเลย ฮึบ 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 คนบ้านหัว พี่น้อง เหยียบใช่ไหม โอ้ ฮึบ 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 โอ้ my god โอ้ ทำไมงามอย่างเงี้ยซาร่า ปกติผมไม่ใช่คนชอบอ้างนะครับ แต่ตอนนี้เขาบ่ปกติเลย นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ดอกเห็ด แดดถือขึ้น เห็นบ่ เห็นบ่ งามแฮง มา พร้อม หนึ่ง สอง สาม รอบรุ่นแห่งออกหลายได้หม่องนี้ครับ รอบนี้ออกซ้ำนี่ ประมาณสิบห้าดอก บ่ได้นับเบิ่ง โอ้ย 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 นี่ รอบนี้ออกน้อยหม่องนี้ อีกรอบรุ่นนั้นแบบ โอ้โห อีพ่ออีแม่ข้อย โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย งามแฮง สะออนบ่ ปาดพี่น้อง โอนครับ เอาไปซุป นี่ซุปหนึ่งพุ่นได้นี่ ซุปแซ่บแฮง เออ ข่างาใหม่ สิคือเห็ดหลินจือครับ หลินจือสีแดง แต่ว่าอันนี้สิออกน้ำดำน้ำตาลเนี่ย อันนี้เป็น ตออันนั้น ตอไม้เอียงอ่ะ คือจั่งตออันไหนเลย ตอผักติ๋วเลย อร่อยมาก เจ้าของร้าน <laughs> แยกไปบ้านหนองแบงนะครับ กับบ้านแสงใหญ่ อันนี้ออกไปบ้านหนองบัวท่าสร้าง เฮ้ย เออ นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับพี่น้อง แซ่บแฮง ขาประจำ อืม แต่แบบหลาย
แต่มีหยังบ่ บ่บ่ได้
นี่บ่าวคอมก็ได้ฮอดเฮือนแล้วครับพี่น้องนี่ ออกจากป่ามา เฮ็ดจะเหี่ยวเบิดล่ะ อันนี้ของเมื่อคืน
โอ้ ไปเมื่อคืนได้มาหลาย
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม